ร่วมพิธีเปิดแมคโครสาขาเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางอุราพรโพโพน รองนายกเทศมนตรี นายสันติรักชาติ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมพิธีเปิดแมคโคร สาขาเวียงสะ โดยมีนายมนตราพรหมสินธุ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีเปิด มีนายอำเภอเวียงสะผู้จัดการทั่วไปแมคโครสาขาเวียงสะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี กล่าวว่า อำเภอเวียงสะนับเป็นพื้นที่ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด และจากที่แมคโครได้ศึกษาความต้องการของตลาด ได้เล็งเห็นศักยภาพของเศรษฐกิจของอำเภอเวียงสะ จึงมีความตั้งใจที่จะมาเปิดสาขา เพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบคุณภาพในราคาค้าส่งให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ และมุ่งเน้นให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอสลถนนวังล่อ และโครงการปรับปรุงผิวจราจรถนนวังล่อ เชื่อมต่ออบตน้ำพุ ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอรัญ ยังกีเร รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนายพรชัยลิขิตวิทยาไกร ประธานสภาเทศบาลลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน แก้ไขโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอสลถนนวังล่อ เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงาน และพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ ตรวจสอบความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงที่มีฝนตกหนัก เพื่อนำมาหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด สามารถขจัดปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณดังกล่าวได้อย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการปรับปรุงผิวจราจรถนนวังล่อ เชื่อมต่ออบตน้ำพุ ที่แล้วเสร็จให้การดำเนินงานก่อสร้างเป็นไปตามแบบแปลนแผนงานของโครงการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนาสาร ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบการดำเนินงานโครงการซ่อมแซมก่อสร้างผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนนาสารห้วยมุดเลียบทางรถไฟ ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอรัญ ยังกิเร รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนายพรชัยลิขิตวิทยาไกร ประธานสภาเทศบาล ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบ โครงการซ่อมแซมก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนนาสารห้วยมุด เพื่อให้การก่อสร้างเป็นไปตามแบบแปลนที่ทางเทศบาลกำหนด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน เนื่องด้วยมีการก่อสร้างถนน ขอให้ประชาชนที่ใช้ถนนเส้นดังกล่าว โปรดขับขี่ด้วยความระมัดระวัง การประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนาสาร ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นางสุภมาศกุศลกำบท รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนาสาร ซึ่งในที่ประชุมมีการติดตามผลการประชุม และผลการปฏิบัติงานครั้งที่แล้ว สรุปผลรายรับรายจ่าย กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนาสาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิจารณาโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเก้า โครงการ และ ยี่สิบ โครงการ ในวันที่ สิบห้า กันยายน โดยมีนางรัตนาพรบันเทิงจิต เลขานุการนายกเทศมนตรี นายแพทย์พิชิตสุขสบาย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านนาสาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพ เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้นสาม